สวัสดีค่ะ วันนี้แม่พลอยก็อยู่ที่บ้านนะคะ วันนี้อยู่ที่บ้านแล้วนะคะ เพราะว่า เพิ่งนอนตื่นได้สักพักอ่ะเพื่อนๆค่ะ ง่วงนอนตื่นเช้า นอนแค่สามสิบกว่านาทีเองนะคะ วันนี้แม่พลอยก็มาทักทายเพื่อนๆ และก็ บวกกับการธรรมะ นิดหน่อย นะคะ พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนนะคะ จิตใจของคนเรายากจะหยั่งถึง รู้นะ รู้หน้า อ่า แหม คนแก่น่ะพูดไปจังซี่แหละ รู้หน้าแต่บ่รู้ใจ บางครั้งบางท่านบางคน เวลาอยู่ต่อหน้าเราเนี่ย พูดดี สาดสาร แต่เวลาลับหลังของเราน่ะ มีแต่คำนินทา แต่ มันก็เป็นเรื่องของเขาถูกไหมคะเพื่อนๆ ไม่ใช่เรื่องของเรา เรื่องของเราเนี้ย ทำวันนี้ให้ดีที่สุด พรุ่งนี้แล้วค่อยว่ากัน ว่าเรายังมีลมหายใจอยู่หรือไม่ ดังนั้นน่ะ พระพุทธเจ้าสอนไว้ว่า ไม่มีสิ่งใดที่ว่าไม่ถูกนินทา ทำดีเขาก็ว่าเราทำเอาหน้า ทำไม่ดีเขาก็ว่าให้เรา เป็นคนไม่ดี เราเป็นคนยากจน เขาก็เหยียบย่ำ เราเป็นคนรวย เขาก็อิจฉา มนุษย์ในบนโลกนี้ สันใดก็สันนั้น ดังนั้นเราอย่าไปแคร์ คำคน อย่าไปแคร์ คนอื่นเขานินทา หลวงตามหาบัวสอนไว้ว่า กรรม มันไม่ได้อยู่ที่ตัวเรา กรรม มันอยู่กับที่ปากคนพูด พูดดี ก็จะได้รับแต่สิ่งดีๆ ถ้าเราคิดร้าย หรือคิดไม่ดีต่อผู้อื่น แค่คิด เราก็ผิดแล้วนะคะ ดังนั้นจะรวยจะจน จะมากดีมีจน จะเป็นคนที่ไหนสัญชาติใด เราให้เกียรติกันเสมอ และเคารพซึ่งกันและกัน ใครจะพูดอะไร มันก็เป็นเรื่องของเขา ใครจะทำอะไรก็เป็นเรื่องของเขา ใครจะพูดกับเราอย่างไรมันก็เรื่องของเขา สำหรับเรา ทำวันนี้ให้ดีที่สุด เกิดมาเป็นมนุษย์ทั้งที เรารู้อยู่แล้ว เกิดมาในชาตินี้ไม่มีใครที่ไม่มีกรรมติดตัวมา ใครไม่เชื่อแม่พลอยเชื่อไง บาปกรรมบุญมีจริง แล้วฉะนั้นน่ะ ทุกสิ่งในบนโลกนี้ ไม่มีใครที่ว่าจะถูกไปร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีใครที่ว่าผิดแล้วไม่รู้จักแก้ไข นี่คือความจริง เราอย่าไปอคติกับคน แม่พลอยนี้เป็นคนตรงนะ ใครดีมาดีกลับ ใครร้ายมาก็ร้ายกลับ นี่คือคนตับเดียว ใครมาแบบไหนก็จะไปแบบนั้น คือแม่พลอยนี่เป็นคนผู้หญิงเด็ดเดี่ยว ไม่กลัวเป็นไม่กลัวตาย แต่ขอทำสิ่งดีๆ ไว้ในบนโลกนี้ ตายไป ก็ให้มีคนคิดถึง อย่าตายไปแล้วให้คนสาปแช่ง ดังนั้นใครจะพูดอะไร ให้แม่พลอย แม่พลอยไม่สน ใครจะคิดอะไรกับแม่พลอย แม่พลอยไม่ว่า แม่พลอยขออโหสิกรรมให้ทั้งหมดทั้งสิ้น ยกถวายเป็นพุทธบูชาธรรม